โจเกิดวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคม
ค่ะ
หนึ่งสามนะคะ
ค่ะ
เดือนหน้านี่นะเขาบอกว่าถ้าไม่รอบคอบ
ค่ะ
ตัดสินใจผิดพลาดโอกาสในชีวิตจะถูกปิดลงจะอยู่กับอารมณ์ที่น่าเบื่อหน่ายจะเสียสุขภาพจิตเมื่อเจอหน้าผู้คนนะคะ
ค่ะ
เดือนมกรานะ
ค่ะ
แล้วก็เดือนกุมภานี้จะว้าวุ่นสับสนมากๆเลยนะเบื่อหน่ายมากๆเลยนะ ในเมื่อตัวเลขมันบอกเบื่อหน่ายนี่ทำไมจึงต้องเบื่อหน่ายนะคะ พี่ก็เลยมานั่งสงสัยนั่งวิเคราะห์ตัวเลขอ้าวเขาก็จับผู้ร้ายได้
อา
ใครๆก็ชื่นชมยินดีเขาทำไมเขาจึงเบื่อหน่าย
ค่ะ ค่ะ
เขาไปทำผิดอะไรเหรอหรือว่า มันมันจะพลิกเกมเขาถึงต้องอยู่กับอารมณ์ที่เบื่อหน่ายนะคะเพราะตัวเลขเขาบอกกันนะเขาอยู่กับตัวเลขเนี่ยนะห้าเจอแปด
ค่ะ อ๋อ
ถ้าไม่รอบคอบตัดสินใจผิดพลาดโอกาสในชีวิตจะถูกปิดลงจะอยู่กับอารมณ์ที่น่าเบื่อหน่ายนะคะจะทำให้เสียสุขภาพจิตเมื่อเจอหน้าผู้คนจะเบื่อหน่ายไปถึงไหนไปถึงเดือนสิงหาคมแล้วก็จะเบื่อหน่ายมากๆเลยนะคะ
ค่ะ โอ
นี่นะสำหรับดวงบิ๊กโจ๊กของเรานะคะ
้ ถ้าคนเราเจอแบบว่าเศร้าไปถึงเดือนสิงหาคือยาวนานมากเลยนะคะบิ๊ก
มันเป็นเลขลางร้ายเขาบอก
อ๋อ
ห้าเจอแปดเป็นเป็นเลขลางร้ายมากๆเลยนะเขาบอกว่าถ้านะไม่รอบคอบตัดสินใจผิดพลาดโอกาสในชีวิตจะถูกปิดลงจะอยู่กับอารมณ์ที่น่าเบื่อหน่ายจะเสียสุขภาพจิตเมื่อเจอหน้าผู้คน
รองโจ๊กนะฮะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลเนี่ยก็ต้องเงียบหายไปสักสามวันเพราะว่ามีรายงานว่าตัวท่านทำหนังสือลาราชการ
ครับ อืม
ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้
อืม
นะครับส่วนที่สโมสรตำรวจล่าสุดก็ยังเงียบกริบนะครับก็จะเห็นแค่ทีมงานของรองโจ๊กทำงานแต่ตัวบิ๊กโจ๊กเนี่ยไม่อยู่แล้ว
ครับ คือสาเหตุที่ไปสโมสรตำรวจเนี่ยเพราะว่าพักหลังๆท่านก็ใช้ตรงออฟฟิศสำนักงานตรงนั้นนะเป็นฐานที่มั่นของท่านแหละในการทำงาน
อืม อ่า ใช่แต่ว่าช่วงนี้ก็พักก่อน <laughs> ไปดูนะฮะคุณผู้ชมครับมีรายงานข่าวล่าสุดนะฮะแจ้งว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลนะครับท่านทำหนังสือลาราชการสามวัน ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กันยายนนะครับก็คือจนถึงพรุ่งนี้นะฮะ คาดว่าน่าจะทำสมาธิ เพราะว่าโอ้โหก่อนหน้านี้ท่านก็เรียกว่าเคยไปบวชอยู่ช่วงหนึ่ง
ครับ อืม
นะฮะก็น่าจะพักผ่อนทำสมาธิตามที่เคยได้สัมภาษณ์เอาไว้
ถ้าจำไม่ผิดนี่รู้สึกจะเคยไปบวชอินเดียเลยนะใช่ไหม
อินเดียใช่ ช่วงที่เรียกว่าขาลงแต่ก็กลับมาได้เนี่ยนะ
ช่วงมรสุมหนักๆ
อ่าแล้วล่าสุดเนี่ยแน่นอนแล้วครับมีทนายมาแล้วนะฮะทนายอนันต์ชัยชัยเดชก็อาจจะเตรียมปรึกษาในการสู้คดีต่อไปเนี่ยเหมือนกับว่าพร้อมสู้เต็มที่แล้วมีทนายแล้วโดยเฉพาะอาจจะมีการยื่นคำร้องขอให้ศาลพิจารณาไต่สวนเรื่องการละเมิดอำนาจศาล